สวัสดีครับป๊อปตงฉินนะครับ เป็นเรื่องที่ผมเจอเมื่อตอนที่ผมขับรถไปกาญจนบุรีครับ แต่ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าถนนเส้นไหนที่ผมขับไปเพราะว่า <laughs> ไม่อยากให้หลอนไม่อยากให้ตามไปลือกันเนาะ คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าผมเนี่ยคบกับแฟนเก่าคนคนนึงแล้วก็เรามี plan จะไปเที่ยวที่กาญจนบุรีก็จะไปแบบ3 วัน 2 คืน แล้วก็เช่าพูลวิลล่าไว้เล็กๆไม่ใหญ่มากแห่งหนึ่ง ในชานเมืองของกาญจนบุรีแล้วเราก็ จะออกกันช่วง ค่ำๆของวันนี้เพื่อที่จะได้ไปถึงแล้วนอน ตอนเช้าก็ตื่นไปเที่ยว เนาะนี่คือ plan ของเราในตอนนั้นผมก็ออกสักประมาณออกจากหอผมเนี่ยประมาณ 1 ทุ่มก็จะไปถึงที่ พักประมาณ 4 ทุ่มใช้เวลา3 ชั่วโมงในการขับรถ โดยไม่รีบมากเพราะเป็นช่วงกลางคืนก็เลยไม่อยากประมาทก็กะตีเวลาเผื่อๆไว้3 ชั่วโมงจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีก็กะขับไปชิวๆประมาณ100เดียวเราก็วิ่งเส้นยาวๆเส้นหนึ่งเราก็วิ่งเส้นหนึ่งยาวๆผ่าน1จังหวัดเพื่อที่จะไปถึงกาญจนบุรีถนนเส้นเนี้ยเป็นถนนถ้าจะไม่ผิดจะเป็นถนน3เลน3เลนหลักแล้วก็มี2เลนคู่ขนาน เป็นถนนเส้นที่ยาวมาก จากกรุงเทพ ตรงไปกาญจนบุรีได้เลยเป็นเส้นเดียวเลย ไม่ต้องเลี้ยวอะไรมากมายมีเป็นเลี้ยวนิดหน่อยก่อนเข้ากาญจนบุรีแค่นั้นแหละเราก็ขับไปช่วงทุ่มหนึ่งก็ยังแบบ ยังพอมีรถบ้างพอเรา เข้าเขตของอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ย รถก็เริ่มน้อยลงละเป็นช่วง 2 ทุ่มนิดหน่อย ก็จะมีรถประปรายก็จะมี เด็กวงเด็กแว้นกระบะส่งกระบะซิ่งเต็มถนนไปหมดผ่านไปบ้างอะไรบ้างเราก็กะแบบขับไปชิวๆเปิดเพลงฟังชิลอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ถนนเส้นเนี้ย สองข้างทางก็จะมีแบบปั๊มน้ำมันจุดแวะพักรถเนาะแล้วก็มี ร้านรวงต่างๆร้านอาหารเอ่ยร้านยางเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแหละมีตามทางทั่วไปแต่พอขับไป จนถึง ช่วงนึงเนี่ย มันจะเริ่มเป็นข้างๆจะเริ่มเป็นทุ่งนา เป็นที่ที่แบบไม่ค่อยมีบ้านคนละ เราก็เลยแวะแบบ จุดแวะพักรถจุดหนึ่งเพื่อจิบกาแฟเบาๆเนาะจะได้ตื่นหน่อยเวลาขับรถแล้วตอน ตอนแวะเสร็จแล้วก็กำลังจะออกมาจากปั๊มน้ำมันเนี่ยถนนข้างหน้าก็โล่งมากเลยครับถนนเป็นแบบช่วง ค่ำๆกลางคืนแล้วไม่ค่อยมีรถวิ่งอะไรเท่าไหร่แล้วในวันที่เราไปเนี่ยไม่ใช่วันหยุดเป็นวันธรรมดาผมก็ ออกเลี้ยวออกมา แล้วจังหวะที่เลี้ยวเนี่ยไฟอ่ะมันสาดไปข้างหน้าถูกไหมสาดไปฝั่งตรงข้ามของถนนคือถนนมันเป็นถนน4เลนวิ่งสวนคือ2เลนวิ่งไปทางนึงอีก2เลนวิ่งสวนมา ไฟก็สาดไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็ เห็นละข้างหน้ามีศาล ข้างหน้ามีศาลและไอ้เรื่องเนี้ยจำฝังใจไว้ว่า เจออะไรแบบเนี้ยอย่าทัก ปล่อยผ่านไป แต่เจ้ากรรมครับ ไอ้คนนั่งข้างๆเนี่ย ปากไม่มีหูรูด มันทัก ว่าแบบ อุ้ยเธอ น่ากลัวเนาะมีศาลอยู่ตรงนี้ ผมก็แบบ ฮ่าถอนหายใจแล้วว่าแบบ ไม่ทักได้ไหมอ่ะ ขอไม่ทักได้ไหมอ่ะปล่อยผ่านไปเถอะ ก็แบบไม่มีอะไรหรอกนะอย่าไปคิดอะไรมาก ก็เลี้ยวรถออกมาแล้วก็ขับต่อไป ด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังแบบไม่ได้ดึกมากก็เลยยังไม่น่ากลัวมากเพราะผมก็เลยไม่คิดอะไรกันก็ขับไปเรื่อยๆฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆเนี่ย ไอ้คนข้างๆเนี่ย ก็ทักขึ้นมาว่า เธอ ศาล ถนนเส้นเนี้ย ศาลเยอะเนาะ ผมก็แบบเฮ้ย ทักรอบนึงอ่ะ ยังพอว่านะเตือนแล้วด้วยนะว่าอย่าทัก ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง คือไม่ต้องบอกก็ได้มั้งว่ามีศาลเยอะผมก็หันไปบอกว่า เอานะ ไว้ค่อยคุยกันพรุ่งนี้เช้าๆให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อนแล้วค่อยคุย แล้วก็ พูดไปเลยนะว่าแบบ เนี่ยขับรถขับลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยเจออะไรห้ามทักเข้าใจไหม แฟนผมก็หน้าซีดแล้วว่าแบบ เราขอโทษแบบนู่นนี่นั่น ก็กลัวก็เป็นคนกลัวผีเหมือนกันด้วย ก็นั่งเงียบไปครับให้ เพลงมันเปิดกล่อมไป ผมก็ ขับไปเรื่อยๆขับไปประมาณ10กว่านาทีอ่ะ อยู่ดีๆไอ้เพลงที่ผมเปิดอ่ะ มันหยุดเว้ย คือผมจะเปิดเพลงจากมือถือ แล้วก็เปิด YouTube จากมือถือเนี่ยฟังเพลงเอา แล้วอยู่ดีๆมันก็หยุด ด้วยความที่เป็นว่าเปิดเพลง YouTube จากมือถือเนี่ยเราก็จะเจอเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยเวลาเราเปิดเพลงอะไรมาเพลงหนึ่งอ่ะมันจะเข้าโฆษณาบ้างหรือว่าอยู่ดีๆมันก็จะแบบพอสเองอะไรอย่างนี้ เพราะมือถือ มันก็จะมีเพลงในตัวเครื่องด้วยเนาะแล้วเวลาเสียบเข้ากับเครื่องเสียงของรถเนี่ย บางทีมันก็จะเล่นเพลงจาก ตัว library ตัวคลังเพลงในมือถือ แต่ถ้าเปิด YouTube มันก็จะเล่นเพลงจาก YouTube ผมก็เลยไม่ได้อะไร ก็จะหยิบมือถือมาแล้วจะกด play เพื่อให้เพลงที่เล่นอยู่เนี่ย เล่นต่อ แต่จังหวะที่ผมกด play เนี่ย มันไม่ใช่เพลงที่ผมฟังเว้ย คือเพลงที่ผมฟังอยู่ตอนนั้น คือเป็นเพลงแบบเพลงป๊อปทั่วไปเลยเพลงตลาดทั่วไปเลย แต่จังหวะที่ผมกด play เนี่ย มันเป็นเสียง ชิงฉับ ชิงฉับ ปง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  จังหวะนั้นแหละครับ หน้าถอดสีเลยทำอะไรไม่ถูกเลย คือตาก็ต้องมองถนน ไอ้คนข้างๆเนี่ย คว้ามือมาจับแล้ว แล้วก็เขย่า ถามว่าเธอ ทำไมเปิดเพลงนี้ ผมก็บอกว่า ไม่ได้ตั้งใจเปิด จะกดเล่นเพลงเก่าที่มันเล่นอยู่อะ แล้วเพลงนี้มันไม่เคยอยู่ในสารระบบ YouTube ผมเลย ใน list เพลงที่ save ไว้เนี่ยใน playlist ที่ทำไว้เนี่ย มันไม่มีเพลงนี้ ไอคนนั่งข้างๆก็จับมือถือดึงสายปุ๊บเพลงหยุดปั๊บ แล้วก็นั่งเงียบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วในขณะที่ขับรถไปอ่ะอ้าวผมลืมบอกว่า ในตอนที่ขับรถไปเนี่ย ผมเปิด GPS ไปด้วยในมือถือ คือมือถือเนี่ย ก็จะเล่นเพลงไปด้วย แล้วก็ เวลาที่แบบ ถึงทางแยกถึงทางเลี้ยวเนี่ย ไอ้เจ้า GPS มันก็จะบอกว่า เลี้ยวขวาตรงนี้ แยกซ้ายตรงนี้อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ ไอ้ GPS เนี่ยยังไม่ได้ปิด GPS ในมือถือยังไม่ได้ปิด ก็ขับรถไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ GPS ก็บอกว่า อีก200เมตรเลี้ยวซ้าย แต่ทางที่ผมขับอยู่เนี่ยอย่าลืมนะทางที่ผมขับอยู่เนี่ยเป็นเส้นตรงเลย ไม่มีทางแยก คือในระยะกลางคืนนะอะ ให้อย่างเก่งเลยผมก็ต้องเห็นประมาณแบบ100-200 เมตรข้างหน้าถูกไหม ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบไอ้เหี้ย200 เมตรข้างหน้ามันอาจจะมีทางแยกก็ได้ ขับไป สัก 3-4 วิอะแล้ว ในตอนนั้นคือแบบขับอยู่40-50อะ ก็คือ100 เมตรก็ไม่น่าไกลไปจากนั้นอะ ก็ยังไม่เห็นทางแยกเว้ย มือถือไอ้ GPS ในมือถือก็ดังมาอีกว่า อีก100เมตร เลี้ยวซ้าย ผมก็ งงละ ก็กลัวว่าแบบเฮ้ยจะเลยทางก็เลยชะลอรถแบบ เหยียบเบรกเลยชะลอรถเลย อีก50เมตรเลี้ยวซ้าย คือ50เมตรนี่แม่งไม่ไกลแล้วอะไฟสาดถึงอะเอาว่าง่ายๆดีกว่าไฟสาดถึง ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยครับ เป็นไหล่ทางโง่ๆผมก็ เฮ้ย อะไรวะ ในจังหวะที่กำลังคิดว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ GPS เจ้ากรรมเนี่ย มันก็บอกว่าเลี้ยวซ้าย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  คือ หลอนเลยครับ ทำอะไรไม่ถูกอ่ะไม่กล้าขับรถต่อ จอดรถ พอจอดรถเสร็จเนี่ย GPS ก็จะบอกว่า ถึงที่หมายของคุณแล้ว แล้วมือถือก็ดับไปเลยเว้ย คุณรู้อะไรไหมครับ ไอ้ตรงที่ผมจอดอะ แม่งเป็นศาลเว้ย มันเป็นศาลข้างทางแล้วไม่ใช่ศาล ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยเป็นศาลเดียวกับที่ เห็นตอนออกจากปั๊ม ผมเห็นปุ๊บแล้วผมจำได้เลย ผมเลยยกมือพนม เรียกหาหลวงปู่ทวดในรถอีกแล้วครับ ไอ้คนข้างๆนี่คือสติแตกไปแล้วนะ ช็อกเงียบไปแล้วนะ ผมยกมือประนม เรียกหาหลวงปู่ทวด แล้วลืมตาขึ้นมา หันขวาไปปุ๊บ แม่งคือปั๊มที่ผมเพิ่งออกมา เมื่อ10 นาทีก่อนที่แล้ว แต่ครั้งเนี้ย ผมมาอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ไงก็ไม่รู้เว้ย คือตอนแรกอ่ะ เข้าใจไหมตอนที่ออกจากปั๊มอ่ะ ศาลมันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งเลนสวน ฝั่งขาเข้าผมมาอยู่ฝั่งขาออก แต่ตอนเนี้ย ผมมาอยู่ฝั่งขาเข้าแล้วไอ้ปั๊มอยู่ฝั่งขาออก แล้วศาลอยู่ฝั่งซ้าย เงิบครับเงิบเลยทำอะไรไม่ถูกครับ พอตั้งสติได้ออกรถกลับรถ เข้าปั๊มเดิม เข้าไปตั้งสติ ร้านกาแฟปิดไปละ ร้านกาแฟปิด เลยเวลาปิดเขาละคือตอนนี้ผมไปซื้อก็เป็นเจ้าสุดท้ายละคือตอนนั้นเหลือแค่เด็กปั๊มอ่ะกับร้านสะดวกซื้อที่ยังเปิดไฟอยู่ผมก็นั่งในรถสักพักนึงแหละ ก็ หันไปหาคนข้างๆว่าแบบไหวไหม แล้วก็หันไปถามว่า จะไปต่อหรือจะกลับแต่คุยไปคุยมาก็ เฮ้ยครึ่งทางแล้วอ่ะ ต่อก็ได้เอ้ยมันเลยครึ่งทางมาแล้วอ่ะ ต่อดีกว่าแล้วก็ลงไอ ที่พักก็จองไว้แล้วเสียตังค์ไปแล้วเสียดายแล้วก็ตกลงกันว่าห้ามเจออะไรต่อไปเนี่ยห้ามทักแล้วนะ เงียบๆเลยนะ โอเคนะ ก็หลังจากนั้นครับก็ขับรถต่อไปจนถึงที่หมายปลอดภัยไม่มีอะไรครับแต่ก็ เป็นประสบการณ์ที่ ยากที่จะลืมเหลือเกินจริงๆครับ ก็วันนี้ก็มีก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาด คอนเทนต์ต่อไปของช่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ